อะไรแบบนี้เอาเริ่มมีจ็อบทำแล้วทีนี้พอถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์งานอื่นไม่รับเลย วิ่งตรงมาที่อุทัยธานีอย่างเดียวเพื่อมารอเพื่อว่าถ้ามีแขกมาลงเรือเนี่ยเราก็จะบรรยายให้ฟังในเรือ อะไรประมาณนี้เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยก็เป็นเสมือนไกด์ท้องถิ่นของที่อุทัยธานีไป นะคะคือใครมาใครมาก็คอยรับคอยรับคอยรับอะไรประมาณนี้ แต่ชอบจริงชอบจริงๆนะคือหลาย ๆ คนเวลามาอ้อมก็จะพูดทุกคนก็บอกว่าอยู่ไทยเหรอเราบอกว่าอยู่ Uthai เหรออยู่ Uthai ค่ะแต่ไม่ได้เป็นคนอุทัยธานี อะไรประมาณนี้คือเราจะชอบมาอยู่ทุกอาทิตย์อะมาอยู่มาอยู่ทุกอาทิตย์แล้วก็กลายเป็นว่าพี่เจ้าของเรือเนี่ยก็เลยชวนให้เอ้ยมาพักนี่สิถ้ามากลัวไม่มีที่พักไม่ต้องไปเสียตังค์พี่มีเรือนแพโอ้โหเข้าทางเลยพี่มีเรือนแพ จริงเหรอพี่พี่มีเรือเออเนี่ยพี่ซื้อไว้เนี่ยยังไม่ยังไม่ค่อยได้มีใครมาใช้เท่าไหร่เลยไปนอนที่เรือนแพเลยก็ได้ไปที่เรือนแพ เป็นไปนอนเรือทีนี้พอพอเราไปนอนเรือนแพปุ๊บพวกพี่ๆที่อยู่เรือไม่ว่าจะเป็นพี่คนขับเรือนะพนักงานเสิร์ฟในเรือแม่ครัวก็เฮกันมานอนกับพวกเราหมดเลยสิบยี่สิบคนอยู่ในเรือนแพเรือนเดียวกันเพราะแกเป็นเรือนใหญ่ไงคะแล้วพอเข้าไปมันก็จะเป็นแบบอ่ามีมีฟูกมีที่นอนเรียบร้อยแล้วบอกพี่พี่ซื้อไว้ทำอะไรเนี่ยบอกก็ซื้อไว้กะว่าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่านั่นแหละแต่ว่าไปไปมาๆไม่เอาละ อย่างเงี้ยแหละเอามาเฮฮา